สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ วันนี้วันที่ เจ็ด ตุลา สองพันยี่สิบสองนะมีอัปเดตอะไรเดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับผมก่อนจะไปเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับผม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับผมคอมเมนต์ที่บอกว่าเสียงเบาเนาะเออไปดูจริงๆแบบอยู่ดีๆมัน ค่าไมค์มันตกลงไปแบบเกินครึ่งเลยเนาะโอเคโอเคนี่ปรับกลับมาละ เออเสียงกลับมาเป็นปกติแล้วหรือยังไงคอมเมนต์กลับมาบอกเหมือนเดิมได้นะครับโอเค ไปเริ่มที่ข่าวใหญ่เลยนะครับผมของวันนี้นะ ก็ แมตต์ลอนะครับผม รายงานว่า เชลซีได้ผอ.กีฬาคนใหม่แล้วนะครับผมก็คือ คนนี้ชื่อคริสโตเฟอร์วีเวลนะครับก็จริงๆผมเคยรายงานให้ฟังไปละ จะวิเวลหรือวีเวลก็ได้เนาะเออใครใครเชี่ยวใครเชี่ยวภาษาเยอรมันมา มาคอมเมนต์คุยไอ้คอมเมนต์เล่าคอมเมนต์เขียนคอมเมนต์แบบแชร์ให้ฟังหน่อยแล้วกันนะครับว่าต้องอ่านว่าไงแต่ผมอ่านว่าคริสโตเฟอร์วิเวลนะโอเค ก็วิเวลอายุสามสิบห้าปีครับผมก็เคยทั้ง ทำงานทั้งที่ซาวส์บวกเนาะเรดบูลซาวบวกแล้วก็ทั้งที่ฮาเบลไลซิกเนาะก็มาเป็น พอเออมาเป็น technical technical director เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เนาะที่ ที่ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับผมก็ เออเพิ่งมีข่าวว่าเขาเพิ่งขอถอนตัวขอออก ขอออกจาก อาร์ บี ไลป์ซิกเนาะด้วยเหตุผลที่บอกว่าเออความคิดเห็นไม่ตรงกันนะก็เลย อ่ะก็ตอนเนี้ยเป็นว่างงานอยู่นะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าเออมันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของของการมาเชลซีนั่นแหละก็ สุดท้ายก็เอ่อน่าจะได้มาแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าโหแมตต์ลอเนี่ยมาเป็นคนแรกเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ อ่าโรมาโน่ก็มา นิซ่าคินเซล่าก็มาเบนเจคอบก็มานะครับผมก็จริงๆเหลือแค่เดวิดออนสตีนอย่ามาอย่ามาแหกกันก็พอนะออนสตีน <laughs> โอเค ก็ สิ่งที่ มีมีสัมภาษณ์เล็กน้อยนะครับผมอันนี้อาจจะเป็นสัมภาษณ์ที่ที่เขาให้มาก่อนแล้วนะอันนี้เอามาจากใน The Athletic นะครับผมเขาก็เขียนไว้ว่า เอ่อผมอธิบายงานของผมให้หน่อยละกันเนาะเอ่อวีเวลเขาเขียนไว้นะครับผมเขาบอกว่า ผู้จัดการทีมเนี่ย จะคิด จะคิดถึงแต่เกมต่อเกมแล้วก็เกมต่อๆไป Sporting Director เนี่ยผอ.กีฬาเนี่ยจะคิดจะคิดถึงแต่ ตลาดนี้ นะครับผมไปจนถึงตลาดหน้า แต่สำหรับ Technical Director เนี่ยเขาคิดเผื่อไปสามตลาดเลยเอ้าไปขิงซะแล้ว ก็ อ่ะเขาอาจจะหมายถึงว่า เขาต้องคิดเผื่อล่วงหน้าเขาต้องคิดนอกจากการที่คิดว่าจะซื้อใคร เขาต้องเขาบอกว่าเนี่ยเป็นการทำงาน data driven ด้วยเออเป็นงานแบบทำงานด้วยทำงานด้วย data นะครับผมแบบทำ data driving อ่ะขอโทษพูดผิดนะครับผมก็ เอ่อมาคอยดูกันว่าแสดงว่าเขาเนี่ยทำงาน ทำงานด้วยโดยการใช้ data แล้วก็การดูการดู stat เออเป็นหลักอยู่แล้วเนาะซึ่งน่าจะตรงกับที่บอร์ดต้องการนะครับผม เบเจคอบเนี่ยเขียนไว้ว่า เอองานของวิเวลเนี่ย เขียนเสริมนะไม่ใช่งานวันต่อวันนะครับแต่เขาบอกว่าที่ Red Bull Group เนี่ยเขาเป็นคนคิดกลยุทธ์แล้วก็วางรากฐานปรัชญาฟุตบอลให้กับทุกทีมใน Red Bull Group ด้วยนะครับผมแล้วก็เชลซีเนี่ยต้องการคนที่รู้ระบบ Multi Club เนาะมาวางรากฐานแล้วก็แน่นอนครับเอามา Copy โมเดลธุรกิจที่ที่แข็งแรงเนาะเพื่อเอาไปใช้กับทีมตัวเอง อ่ะจริงๆอ่ะเขาบอกว่า เบนเจคอบเนี่ยก็ยังพูดอีกว่า เชลซีเนี่ยอยากได้ทั้งคริสโตฟอยแล้วก็คริสโตเฟอร์วีเวลคนนี้เลยแพ็คคู่เลยนะครับผมแต่ก็โอเคฟอยก็ตกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเบนเป้ามาที่แรงๆมาที่คริสโตเฟอร์วีเวลคนนี้เลยนะก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่า ตอนนี้ ผมว่าน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งถ้าถ้ามาขนาดนี้นะครับผม โอเคแต่ยังไม่มีไม่มีเฮียวิโกโรมาโน่นะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่า เอ่อคริสโตเฟอร์วีเวลเนี่ยจะได้มาเป็น เอ่อเขาเรียกอะไร Technical Director ของเชลซีหรือเปล่านะครับผมจริงๆ ตำแหน่งเนี้ยก็คือมีเปเตอร์เช็คนะครับผมเคยเคยทำอยู่เนาะก็อันนั้นเป็น Technical Advisor นะครับผมก็ยังไม่ได้ถึงขนาดเป็น Director ขนาดนี้ก็ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าถ้าเป็น Christopher Vivell แล้วจะเป็นยังไงนะครับผมรอลุ้นรอลุ้นนะ โอเคจริงๆอย่างที่บอกอ่ะเสริมนิดนึงถ้ามาจริงๆเนี่ยแสดงว่าแผน Multi Club เนี่ยมันจะเริ่ม มันจะเริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆนะเออแบบอาจจะมีเรื่องของการแผนไปซื้อทีมอย่างเงี้ยชัดขึ้นอ่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไปอัปเดตอาการบาดเจ็บของเวสลีย์โฟฟาน่าหน่อยเนาะอันนี้เป็นจาก ไอ จี น้องเลยนะครับผมน้องเขียนว่า เอ่อจากเสียงหัวเราะสู่น้ำตานะครับแล้วก็ลงสองรูปนะลงแบบรูปที่เพิ่งยิงประตูได้ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยอย่างเงี้ยนะแล้วก็ รูปที่ ถูกเปลี่ยนออกเพราะการบาดเจ็บนะครับผมก็ อ่ะเมสันเมาส์ก็มานะครับผม ซี เอส ซี New Page นะครับผมของ อาหารยีซิ่งก็มามาให้กำลังใจนะครับผม ก็ อ่ะมีข่าวว่า โฟฟาน่านะครับอันนี้เป็นข่าวจากเลอกิฟเนาะโฟฟาน่าเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่เป็นหัวเข่าบิดนะตอนแรกเรามองว่าเป็น เอ ซี แอล นะบางข่าวเนี่ยทีมแพทย์คาดการณ์ว่าน่าจะพักประมาณสี่สัปดาห์นะครับผม สี่ถึงหก สัปดาห์ max เนาะประมาณนั้นแล้วก็หลังจากที่ตรวจสแกนแล้ววันนี้นะครับแมตต์ลอก็มีเขียนว่า ตามที่สื่อตามที่สื่อเลอกิฟบอกนะครับผมก็มีการแจ้งว่าโฟฟาน่านี่มีอาการหัวเข่าบิดเนาะน่าจะพักประมาณสี่สัปดาห์นะครับหรืออาจจะกลับมาเร็วกว่านั้นก็ได้เนาะโอเค เอ่อ ซี เอฟ ซี New Page นะครับผมก็บอกว่าเออคาดประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์เหมือนกันนะก็เนื่องจากมีอาการหัวเข่าบิดในเกม เอซี มิลานซึ่งได้มีการตรวจวันนี้แล้วเรียบร้อยก็ค่อนข้าง confirm ว่าเป็นหัวเข่าบิดแล้วก็ไม่ได้น่าเจ็บอะไรหลายๆนะครับผมก็น่าจะประมาณพักประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์หรืออาจจะเร็วกว่านั้นแล้วแต่การฟื้นฟูร่างกายของทีมแพทย์แล้วก็ตัวโฟฟาน่าเองนะครับ ไปที่ข่าวของ อ่ะเจ้าหนูแทมมี่อับราฮัมกันหน่อยนะครับผมอันนี้เป็นให้สัมภาษณ์จาก Sport Witness นะครับผมเขาบอกว่า เออโฟกัสของผมเนี่ยตอนนี้คือทำผลงานให้ได้ดีเหมือนที่ซีซั่นที่แล้วเนาะผมมีความสุขที่นี่นะครับทั้งทีมทั้งโค้ชเมืองโรมแล้วก็แฟนๆทั้งหมดทำให้ผมมีความสุขนะครับผมแต่ใครจะไปรู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะคงมีแต่พระเจ้าเท่านั้นแหละที่จะรู้นะครับอ่ะก็ ไม่ปฏิเสธเนาะไม่ปฏิเสธว่าเออจะย้ายกลับมาหรือเปล่าแต่แค่บอกเออตอนนี้มีความสุขดีแต่อนาคตเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงนะครับ เอ่อแทมมี่เนี่ยจะมีสัญญาซื้อกลับอยู่ที่ประมาณแปดสิบล้านยูโรเนี่ยหรือประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับก็จะมีผลในตลาดหน้าเนาะก็ ถ้าทีมเราสนใจก็ สามารถใช้ใช้สิทธิ์ <laughs> ใช้สิทธิ์ในการซื้อแทมมี่กลับมาได้นะครับผมคิดเห็นยังไงก็ ลองลองคอมเมนต์มาเนาะว่าอยากให้น้องกลับมาหรือเปล่านะครับผมหรือว่าอยากให้แบบ เอ้ยลอง move on ไปหาคนอื่นนะเออว่าไง จริงๆเนี่ยกับฟอร์มที่ผมดูเรื่อยๆก็จริงๆเขาก็เล่นแบบที่เขาเล่นนั่นแหละ กระฉับกระเฉงตามสไตล์เขาเนาะแต่แค่ ไม่แน่ใจว่าอาสมมติถ้าเทียบกับโอบายคนละสไตล์อยู่แล้ว เนาะสดแบบอาจจะแทมมี่อาจจะมีใช้โอกาสเปลืองบ้างนะครับผมแต่ก็ เอ่อมันอยู่ที่แผนการใช้นั่นแหละแล้วสุดท้ายมันก็ต้องอยู่ที่ว่า อ่าบอร์ดหรือว่าตัวเกรแฮม พอตเตอร์เองต้องการจะใช้หรือเปล่าเนาะก็เดี๋ยวมารอดูในอนาคตกันนะครับ อ่ะไปปิดท้ายกันที่ข่าวชวนจิ้นนิดนึงนะ อันนี้เป็น ไอ จี ของ ราฟาเอล เรอัลนะครับ มีการกดติดตามมีการกดติดตามนะนี่เขา following ลิสเจมอยู่นะ แล้วฝั่งลิสเจม ก็ตามเรอัลอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าไปไปประทับใจฟอร์มหรือไปประทับใจ แผนการเล่นอะไรกันหรือเปล่าหรือว่าแบบเอ๊ะมี มีมูลว่า เอ๊ะจะมาหรือเปล่าหรืออะไรเลยคุยกันไม่ก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ชวนจิ้นชวนจิ้นนะประมาณนั้นนะครับผมก็ ก็ อาจจะอย่างล่าสุดก็ที่เจอกันก็ทำผลงานได้ดีนะลิสเจมประกบเลยเอาซะอยู่หมัดเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวมาลองดูกันนะว่าในอนาคตตลาดเปิดข้างหน้านะครับผมเอ่อบอร์ดเราไปคุยกับพอเคเมนเดสแล้วจะจีบมาได้หรือเปล่านะครับโอเคแล้วนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมก่อนจากกันไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ที่ผมเอ่อที่ผมลงคลิปอยู่ทำคลิปอยู่ตอนนี้ เป็นช่วงที่พอตเตอร์ให้การสัมภาษณ์พอดีนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมแปลแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีก่อนเกมให้มาให้ฟังนะครับผมยังไงอย่าลืมติดตามกันขอบคุณที่ติดตามในวันนี้นะครับ สวัสดีครับผม บาย